อ่ะตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักชกเบอร์หนึ่งของโลกกันนะครับผมให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งของจักรวาลเลยดีกว่าเพชรจีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เพชรจีจ้าต่อยมากี่ครั้งละ
ค่ะแล้วก็ต่อยมาสองร้อยกว่าครั้งค่ะสองร้อยสิบไฟต์แล้วค่ะ
โอ้โหต่อยมาเยอะกว่ากูอีกเยอะต่อยมาเยอะกว่ากูอีกโอ้ชนะกี่ครั้ง
ก็ชนะอยู่ที่สองร้อยสี่ค่ะ
สองร้อยสี่ครั้งโอ้เป็นสถิติของโลกเลยเนี่ยเป็นนักชกหญิงที่ต่อยเยอะที่สุดในโลกนะครับโอ้โหชนะกี่ครั้ง
สองร้อยสี่ค่ะ
ชนะสองร้อยสี่ครั้ง
ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าในนั้นมีสแตมป์ด้วย
นี่ค่ะ
โอ้โหโคตรขิงอะขิงจัดเลยอะสแตมป์ยังแพ้สแตมป์อะโอ้โห
ก็
สุดยอดมีรายการยังมีรายการนะ
อ่ะก็ตอนนี้เราก็จะมีรายการอีกเดือนที่เดือนเจ็ดค่ะวันที่สิบห้าค่ะ
โอ้เดือนเจ็ดวันที่สิบห้าอย่าลืมติดตามนะวันใหญ่ปะ
ใช่ วันใหญ่ค่ะ
วันใหญ่แล้วนะเขาเธอได้ขึ้นวันใหญ่แล้วโอ้โหแล้วเจอกันครับ
ค่ะ
ใครอยากให้สัมภาษณ์ใครอีกบอกนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ถ้าอยากสัมภาษณ์ใครอีกบอกผม